สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ Chill Chill Security by SECPlayground ผมสุเมธจิตภักดีบดินทร์ดำเนินรายการนะครับ episode นี้เป็น episode ของ Chill Chill Security นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Apache Tomcat CVE สองศูนย์สองห้า สองสี่แปดหนึ่งสาม นะครับ ก็มาเริ่มเปิดจากตัวของตัว The Hacker News นะครับ เพราะว่า The Hacker News เนี่ยมีการทำข่าวไว้ในช่วงของตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่าโอเคตัวของ CVE สองศูนย์ห้า สองสี่แปดหนึ่งสาม เนี่ยมีการโจมตีอย่างแพร่หลายหลังจากที่ตัวของ พี โอ ซี ออกมา สามสิบ วัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงการโจมตีอย่างแพร่หลายจริงๆก็ถูกครับ แต่ว่ามี requirement ที่จะโจมตีให้ได้สำเร็จสามารถทำลักษณะของ remote code execution ได้เนี่ย มันมี requirement อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าการโจมตีนั้นๆมันจะแบบโหอะไรก็ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีการสรุปมาให้แล้วนะครับ ในตัวของ SECPlayground แล้วก็รวมถึงมี lab ให้เล่นด้วยนะครับ part ที่แรกครับเอ่อก่อนอื่นต้องมาคุยกันก่อนเรื่องของตัวช่องโหว่นะครับ มันจะเป็นช่องโหว่นี้จะเป็นเรื่องของ Arbitrary File Write นะครับ แล้วจะนำไปสู่ตัวของ Insecure Deserialization ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของผลกระทบเนี่ยจะเกิดกับตัวของ Apache Tomcat สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง เอ็ม หนึ่ง เอ่อ ขีด เอ็ม หนึ่ง นะครับ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดสอง เอ่อ Apache Tomcat สิบจุดหนึ่งจุดศูนย์ ขีด เอ็ม หนึ่ง ขีด สิบจุดหนึ่งจุดสามสี่ Apache Tomcat เก้าจุดศูนย์จุดศูนย์ จุด เอ็ม หนึ่ง ขีด เก้าจุดศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ โดยตัวของเอ่อการโจมตี สอง step ที่เพื่อจะให้ทำเรื่องของตัว Remote Execution ได้นะครับ จะมี สอง ส่วนก็คือ Arbitrary File Writing กับตัวของ Insecure Deserialization นะครับ ซึ่งจากทั้งสองเอ่อตัวของ step นี้นะครับ จะสรุป requirement ก่อนจะโจมตีได้นะครับ จะเป็นลักษณะของ สาม ส่วนนี้ หนึ่ง คือตัวของ Write Enable นะครับสำหรับในตัวของ Default Servlet นึกซึ่งอันเนี้ยโดย default คือ disable ไว้นะครับดังนั้นอันนี้คือ part หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ยากและ อันนี้ part ที่หนึ่ง part ที่สองคือ support สำหรับการทำ partial put นะครับ เป็นฟีเจอร์หนึ่งของตัว Tomcat ที่สามารถอัปโหลดตัวของไฟล์ได้ ซึ่งเป็น part ส่วนๆนะครับ ซึ่งอันนี้มาถูกเอ่อ enable โดย default ซึ่งไอตัวนี้แหละคือตัวปัญหานะครับจริงๆแล้ว part ที่ สาม คือเรื่องของ Apache Tomcat นั้นๆ จะต้องมี library ที่มีช่องโหว่ตัวของ insecure deserialization นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราโจมตีเป็นลักษณะของการ write ตัวของ session เข้าไป แล้วเราเอาตัวของ session นั้นมาทำการทำ in เอ่อทำ deserialization กลับมาเนี่ย แล้วตัวของ library ของตัว application เองไม่มีช่องโหว่อะไรเนี่ย มันก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ ดังนั้นอันนี้ถือเป็นอีก requirement หนึ่งที่จะทำให้ลักษณะของการทำเรื่องของการโจมตี CVE สองศูนย์ห้า สองสี่แปดหนึ่งสาม ครบ loop ทั้งหมดสามารถทำลักษณะของตัว insecure deserialization ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าโดยโดย default เองเนี่ย มันจะไม่ได้มีตัวของ library ที่มีช่องโหว่ในส่วนนั้นนะครับ มันจะต้องมีเรื่องของการติดตั้ง library เพิ่มเติม ซึ่งนั่นคือจุดที่ทำให้ตัวของทาง SECPlayground มีการติดตั้งตัวของ lib เพิ่มเติม แล้วก็มีอยู่ในตัวของโจทย์ด้วยนะครับ อ่าเรามาดูในเรื่องของการโจมตีกันแล้วกัน จะได้ตัดไป cut to the point นะครับ โอเค อันนี้มีอย่างที่เห็นนะครับ ตัวของระบบ SECPlayground เองเนี่ยมีการสร้างเซิร์ฟเวอร์ไว้แล้วนะครับ เป็น ไอ พี สามสี่จุดหนึ่งสองหกจุดหนึ่งสี่เก้าจุดเจ็ดหก พอร์ตแปดศูนย์แปดศูนย์ โจมตีเนี่ยให้อ่านไปที่ตัวของ slash temp slash flag นะครับ แล้วก็ library ที่ใช้นะครับ ในที่นี้ก็คือ common logging เอ่อ bean util แล้วก็ collection นะครับ ซึ่งในในส่วนนี้มันจะเป็นตัวที่มีช่องโหว่ตัวของ insecure deserialization นะครับทำให้เราสามารถโจมตีตัวของ ซี วี สองศูนย์ห้าสองสี่แปดหนึ่งสาม แล้วทำให้เกิดตัวของ remote code execution ได้นะครับ โอเค เรามาดูกันที่ส่วนแรก ส่วนแรกครับผมก็จะทำการสร้าง payload นะครับ โดยใช้ตัวของ ysoserial นะครับ ที่เป็นตัวในการสร้าง payload ก่อน พอสร้าง payload เสร็จครับ ผมก็จะสร้างตัวของ exploit ขึ้นมานะครับ โดยการที่อัปโหลดไปที่ตัวของ สามสี่จุดหนึ่งสองหกจุดหนึ่งสี่หก เอ่อ หนึ่งสี่เก้าจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ payload เป็นอย่างที่บอกเอ่อในที่นี้เนี่ยเป็นตัวของ payload เนี่ยจะเป็นการสร้างตัว netcat เอ่อจากตัวของเอ่อ Java Bean นะครับ bean util แล้วก็เอ่อ get กันเป็น bean util แล้วก็ตัวของคำสั่งจะเป็น nc ลบ lvp ccc แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้เอ่อ nc ลบ lvp ccc ลบ e bin bash อันนี้คือตัวของ payload ที่ผมสร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นเป็นวงสี่จากนั้นผมใช้เป็นตัวของ binary file แล้วก็ใช้ตัวของการอัปโหลดไฟล์นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าอันนี้เป็นตัวของการอัปโหลดเป็น path หรือก็คือ partial push นะครับ ในที่นี้ก็คืออัปโหลดไปเป็นตัวของ path ที่เป็น spg session ซึ่งก็คือตัวของการอัปโหลด ไปที่ตัวของ path ตัวของ session นะครับ ซึ่งไอตัวของ session ในส่วนนี้เราจะเรียกใช้อีกทีหนึ่งผ่านตัวของคุกกี้ที่เป็น JSON ไอ ดี เท่ากับจุด session ตรงในส่วนนี้คือการระบุเพื่อไปโหลดตัวของ spg session ซึ่งไอตัวของ spg ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วมันเป็น session ชื่อว่าอะไรก็ได้ คือเราจะไปเปลี่ยนเป็นเอ่อ SecPlayground เป็น จี จี อี ซี เป็นอะไรก็ได้ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาเรียกตรงส่วนนี้ให้เป็นตัวของ .spg .secplayground อะไรอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ อันนี้คือเรื่องของของ payload การโจมตี ซึ่งเมื่อผสมรวมกันแล้วจะได้เป็นตามนี้step ที่หนึ่งคือเรื่องของการ push information ไป ซึ่งมันจะเกิด สี่ศูนย์เก้า ขึ้นมาครับ คือเรื่องของ conflict ขึ้นมา เพราะว่าการอัปโหลดแบบมันไม่ได้เต็ม path แต่ว่าจริงๆ มันคืออัปโหลดไปเต็ม path แล้วนะครับ part ที่ สอง คือทำ insecure deserialization ต่อ ก็คือเรื่องของการโหลดตัวของ .spg ไฟล์ขึ้นมา ก็คือตัวของ session ไฟล์ที่เราเซฟลงไปในเครื่องก่อนหน้านี้ โดยการใช้ put command นะครับทำให้มันเกิดตัวของ ห้าร้อย ก็คือเรื่องของตัว internal server error ซึ่งในจุดนี้ทำให้เราสามารถทำ remote code execution เรียบร้อยแล้ว คือเราสามารถสั่งให้ตัวของเซิร์ฟเวอร์ปลายทางเปิดพอร์ตรองรับที่พอร์ต สี่สี่ แล้วเรารีโมทเข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็น nc สามสี่จุดหนึ่งสองหก นะครับ อ่า โอเค แล้วก็เข้ามาที่ temp นะครับ อันนี้จะเห็นว่าผมสามารถเข้ามาในเครื่องได้แล้วหลังจากที่โจมตีที่เป็นตัวของเอ่อช่องโหว่นะครับ ก็คืออัปโหลดตัวของที่เป็น serialization object ขึ้นไปก่อน จากนั้นเสร็จก็ค่อยมาทำเรื่องของ deserialization object มาอีกทีหนึ่งโดยการเรียกตัวของ jsession ไอ ดี เท่ากับตัวของเอ่อ ไอ ดี ที่ผมเอ่ออัปโหลดขึ้นไป อย่างเมื่อกี้ผมอัปโหลดเป็นตัวของ เอส พี จี นะครับ ผมก็จะอัปโหลดเป็นชื่อว่าตัวของอ่ะสมมุติผมเปลี่ยนไปหน่อยเป็นสอง เอส พี จี ก็ได้นะครับเอาแต่ผมว่าผมต้องออกก่อน โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เอส พี จี สองทีหนึ่งอ๋อแป๊บนึงนะ เอ่อ มัน อันนี้คือมีปัญหาอันหนึ่งของตัวที่เป็นของ Burp Suite ครับ พอเราใช้เป็น Replay Attack เนี่ย ในตัวของ Burp Suite นะมันกลายเป็นว่าเหมือนไอตัวของ Payload อะตัวที่เป็น binary file ที่อัปโหลดขึ้นไปอะมันเสียนะครับ ดังนั้นผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ตรงนี้ไปเป็นเป็นสคริปต์ในการโจมตีแทน จะได้เข้าใจตรงกันได้ง่ายขึ้น โอเคทีนี้ผมโจมตีไปแล้วนะครับ อาจจะเห็นว่าผมสามารถเข้าเครื่องได้แล้วปกติเหมือนเดิมเลยตอนนี้ที่ผมเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอย่างที่แจ้งครับ คือมันมีปัญหาเรื่องของการเอ่อส่วนของตัวการ replay attack ของตัว Burp Suite กับตัวของ Insecure Serialization หรือก็คือ Serialization Object อ่ะ มันเลยมีปัญหานะครับ มันเป็น binary ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทุกครั้งผมเป็นแบบนั้นเลย ก็เลยต้องมาใช้ตัวของสคริปต์ที่เขียนเองขึ้นมานะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็เอาตัวของคำตอบนี้ไปตอบนะครับ นั่นคือเอ่อการตอบของข้อนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีการโจมตีเอ่อแบบนี้ได้ มันจะต้องมี requirement เข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย ถ้าถ้าคุณติดตั้งโดย default แล้วมันจะถูกโจมตีได้เลยทันทีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ ซี วี อี สองศูนย์ห้าสองสี่แปดหนึ่งสาม ถ้าใครอยากเล่นตัวอื่นใดๆก็แล้วแต่สารพัดเลยครับ มีให้เล่นอีกมากมายในตัวของ SECPlayground เป็นพันแลบเลยสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยคือเรามีเรื่องของตัวเนื้อหาทั้งตัวของ Attack แล้วก็ Defense เรื่องของ Analysis ต่างๆ สารพัดสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็จะเห็นคือมัน Auto Complete เลยก็คือมีตัว lab มีสร้างขึ้นมาสามารถเข้าไปเล่นได้ทันที พร้อมกับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเฉลยให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะกดเฉลยเองจะเล่นเองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เชิญเลยตัวของเฉลยจะมีให้แค่ สิบ ครั้งต่อเดือน ถ้าคุณจะใช้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีว่า เอ๊ะ คุณจะใช้กับข้อนี้ดีไหม หรือว่าเราจะพยายามลองไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สามารถแก้ไขได้โจทย์ได้นะครับ เพราะว่าถ้าบอกตรงๆคือผมตั้งใจให้มีทั้งเฉลยและมีความพยายามอยู่ในตัวของระบบ SECPlayground นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามและพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ